สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ JK โนพาทุกท่านมารับชมกับบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ ก็มีใต้ถุนโล่งๆด้วยนะคะทุกท่าน อยู่ที่ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานีค่ะ ด้านหน้าติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ บ้านอยู่ซอยสองพี่น้องบนเนื้อที่ 100 ตารางวา ราคา 2,500,000 บาทค่ะทุกท่าน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ บรรยากาศดีเงียบสงบร่มรื่นปลอดโปร่ง ห่างจากตลาดชัชวาลคลอง 7 เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มีพื้นที่เหลือๆรอบตัวบ้านนะคะ ให้เราสามารถที่จะปลูกสวนปลูกต้นไม้หรือว่าทำเป็นเรือนเพาะชำหรือสิ่งต่างๆได้อีกนะคะ ทุกท่านตามในรูปนี้เนาะ เจ้าของเดิมก็ทำเป็นผักสวนครัวนะคะ แล้วก็มีกล้วยนะคะที่ปลูกไว้เนาะ วิวบรรยากาศดีค่ะ ได้อยู่กับธรรมชาติเลยนะคะ อยู่ใกล้กับตลาดด้วยนะคะ ทุกท่านเพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจบ้านในคลิปนี้นะคะ เจ้าของขายเองด้วยค่ะ สามารถที่จะติดต่อคุยรายละเอียดหรือว่านัดชมกันได้นะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ JK โนขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ